อยู่เพื่อกินบำนาญแบบ Longevity คืออะไร Longevity ไม่ใช่แค่การมีอายุที่ยืนยาวนะคะ แต่มันต้องมีสุขภาพที่ยืนยาวไปพร้อมกับอายุที่ยืนยาวด้วย ไม่ใช่แค่เพิ่มจำนวนปีของอายุของคุณหรือชีวิตของคุณ มันคือการเพิ่มคุณภาพชีวิตในอายุที่ยืนยาวของคุณค่ะ พูดง่ายๆ ไม่ใช่แค่ขยายอายุขัย แต่ขยายความสุขภาพที่ดีของคุณตลอดอายุที่ยืนยาว เอาชีวิตกลับมาในชีวิตที่ยืนยาวของคุณค่ะ แล้วเราจะเพิ่ม Longevity และเพิ่มสุขภาพที่ยืนยาวหรือ HealthSpan ของเราได้อย่างไร มีด้วยกัน ห้า ปัจจัยค่ะ อันดับแรกกินค่ะ กินอะไร กินอย่างไร กินเมื่อไหร่เกี่ยวข้องทั้งหมด ออกกำลังกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มกล้ามเนื้อ เพิ่ม cardio หรือเพิ่มความยืดหยุ่นต่างๆ สาม ค่ะ การนอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการนอน ปริมาณการนอน และความสม่ำเสมอในการนอนค่ะ สี่ ค่ะ หลีกเลี่ยงสารพิษต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า และไมโครพลาสติกที่มากับพลาสติกต่างๆค่ะ สุดท้ายค่ะ จิตใจค่ะ จัดการความเครียด จัดการความเหงา เพิ่มความสัมพันธ์ให้กับคนรอบข้าง ครอบครัวและสังคมทั้งหมดนี้จะเป็น factor ที่ช่วยให้สุขภาพดียั่งยืนแบบ Longevity ค่ะ แต่ถ้าใครสนใจอยากที่จะหาคลินิกหรือ Wellness Center ที่เกี่ยวข้องกับ Longevity มี Longevity ครบแบบ One Stop Service Advanced Technology Seamless Service ไปหาได้ค่ะ ปรึกษาได้ที่ Aestheta Wellness Center ค่ะ มีหลากหลายสาขาให้คุณไปเลือกสรรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจร่างกายครบวงจร การตรวจกล้ามเนื้อไขมันต่างๆแบบครบวงจร การเกี่ยวกับการนอน การเกี่ยวกับหลายๆอย่างที่เพิ่มคุณภาพชีวิตสุขภาพดีและ Longevity อยากได้ Longevity แบบครบวงจรไปได้ที่ Aestheta ค่ะ